ให้สิบห้าใบแดงออกเมื่อกี้ หน้าใสโอ้ตอนนี้สิวเยอะครับ ก็ต้องใส่พื้นหลัง ถ้าบินก็เดี๋ยวไปเช่าสำรองแล้วกันครับ บิน หนึ่งทับสิบชอบอะไรอะไรครับ ชอบเลข ชอบเลขสี่ครับ น้องตาล ชอบเลขสี่ชอบเลขสี่เพราะว่าเกิดวันที่สี่ เล่นมุกอะไรลูก อ้าวพี่แหม่มของพี่แหม่มปิวเจ็ดวันเรื่องอะไรอ่ะพี่แหม่มไม่ทำอะไรเลย ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ จะมีข้างหลังติดกัน อ่ะ แล้วนั่นมันปิดไม่ได้ วันนี้ผมขับเองทุกวันอยู่แล้วอะ เขาบอก ตอนนี้ได้มาแล้วสิบห้าใบแดงนะครับทุกคนฝาก เป็นกำลังใจด้วยให้อีกสี่อ๋อ โอ้ ให้เป็นสีแดงขอบคุณมากครับดอกตาพี่ก็รู้อย่างนี้ อ๋อนึกว่าจะเล่นมุก เล่นมุกว่าเออชอบแบบมีมุกมีอะไรอย่างนี้ไม่คิดว่าแบบเออจะให้จะให้ตุ้ง โอ้น่ารักจัง ขอบคุณ เอฟ ซี บ้านโดออด้วยนะครับ แต่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ด้วยนะแม่ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีอีกหนึ่งรอบครับ ไปไหนหมดเลยไม่รู้ ผมรู้แล้วผมลืมสวัสดีครับ คนเดี๋ยวมันจะมีเสียงเซ็นเซอร์ดังกันนะ ฟังไปก่อน ทนฟังไปก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันนี่เลยมันจะเห็น สวัสดีครับคุณพีช ได้แล้วสิบเก้าใบแดงครับ แม่มาเที่ยวหรือเปล่าครับแม่น้องตาลแม่มาเที่ยวป่ะ ชวนหมดไม่สนด้อมใครอะ <coughs> คนทนฟังไปก่อนนะ ทนฟังไปนิดนึง ไม่ได้ไปครับอยู่จังหวัดตากครับ อ๋อหนูคนคนตากเหรอ เหมือนว่าบอกว่าเมื่อวานน่ะได้รางวัลเยอะใช่ไหมเพราะว่าบางทีผมก็ไม่รู้ว่าเออบางวันผมก็ไม่สามารถรับรู้นะว่าวันไหนผมจะได้เยอะหรือได้น้อยหรือว่า เขาฝากมาส่วนตัวกับพี่นิดหรือว่าเออแอดมินผมหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะบางทีอ่ะ เรารู้ว่าบางทีมันเป็นงานสำคัญสำคัญเงี้ยบางที อ่ะสมมติ งานปีกอ่ะ มันมันมีทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน มันมีทุกวันอยู่แล้วอะแล้วก็บางทีเรา รู้สึกว่า เนี่ยท่าเนี้ย เอ่อในตอตอ บางที ก็ได้เมื่อวานได้มายี่สิบกว่าใบแดงอะไรเงี้ยวันนี้ได้ วันนี้ได้มาสิบเก้าใบแดงแล้วมันในด้อมบางทีก็สองพันกว่าบาทสามพันมั่งพันกว่าอะไรเงี้ย บางทีก็มันก็ได้แบบจากทุกๆคนนะแบบช่วยกันช่วยกันคนละห้าสิบบาทร้อยนึงนะแต่ว่ามันจะมีแบบพวกพี่ที่แบบ เขาดูผมแบบรักผมมาเมตตาผมมาบางทีเขาเข้ามาปิดให้อะไรเงี้ยแบบทีละ ห้าสิบใบแดงบางทีแบบ